จากกรณีที่มีข่าวคราวเรื่องการรับบริจาคของน้องโวลต์นะครับ นักเรียนหญิงวัย สิบแปด ปี ที่เรียนเก่งจนสอบติดหมอ แต่ฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน จนมีคนช่วยบริกะบริจาคเงินนะครับ ให้จำนวนหลายล้านบาท แต่หลังจากนั้นก็มีกระแสดราม่าขึ้นมาว่าครอบครัวของน้องนั้นไม่ได้จนจริง เนื่องจากมีคนใกล้ชิดของน้องนะครับ ออกมาเปิดเผยว่าน้องมีอ c เซสซอรี่ของใช้ที่มีราคาค่อนข้างสูง รวมถึงโฟกัสไปที่คุณแม่หรือคุณยายของน้องนะครับ ว่ามีการใช้กระเป๋าแบรนด์เนม มีการใช้น้ำหอมของน้อง หรือว่าอะไรต่างๆมากมายนะครับ แต่วันนี้เราจะขอพักเรื่องดราม่าไว้ก่อน เราจะไปดูว่าเงื่อนไขของการกู้กยศนั้น น้องสามารถทำได้หรือเปล่า ในส่วนเรื่องของการกู้กยศนั้น ต้องทำเกรดนั้นไม่เป็นความจริงเลยนะครับ ที่หลายคนได้ฟังข่าวมา เกรดเท่าไหร่ก็สามารถขอทุนเรียนได้ ขอกู้หมอได้ ต่อให้ฐานะทางบ้านยากจนไม่ต้องกังวล ถ้าสอบติดไม่ว่าจะคณะใดก็สามารถกู้กยศได้หมด ก็กยศได้ยกเลิกเงื่อนไขว่าต้องเกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปแล้วถึงจะกู้ได้นะครับ นอกจากนี้จะมีเรื่องของกยศแล้วยังมีทุนของแต่ละมหาลัย ไม่มีการกำหนดเกรดเฉลี่ย ถ้าสอบติดแล้วฐานะยากจนจริงๆ ไม่มีเงินค่าใช้จ่าย เดินเข้าไปคุยกับฝ่ายธุรการของคณะได้เลย เดี๋ยวเขาจะจัดหาทุนให้ เชื่อว่าทุนการศึกษาแบบนี้มีทุกมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ได้มีชาวเน็ตออกมาเปิดเผยว่าเขาก็เคยเป็นคนที่ฐานะยากจนเหมือนกัน แต่เขาก็สามารถเข้าเรียนแพทย์ได้นะครับ โดยเขาเล่าว่าในเคสของเขาเนี่ย เขาเรียนแพทย์เมื่อ สิบ ปีก่อน ก็จบมาได้ผ่านการขอทุน ทั้งกู้เรียนกยศ หมดไปทั้งหมด สี่แสน บาท ได้ทุนมหาวิทยาลัยช่วยส่วนหนึ่ง ไม่อย่างนั้นจะมีค่าใช้จ่ายราวๆ หกแสน บาท ซึ่งคิดแบบง่ายๆ ถ้าคุณเรียนดี สอบติดหมอแล้วไม่มีเงินเรียนมันไม่มีมหาวิทยาลัยไหนที่จะปล่อยให้คนมีศักยภาพหลุดมือออกไปหรอก เขามีแต่จะประเคนทุนให้เรียนทั้งนั้น ทั้งนี้จากการตรวจสอบของเว็บไซต์ กองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ ได้ระบุคุณสมบัติผู้กู้หลักๆไว้ดังนี้นะครับ ว่าคุณสมบัติจะต้องมี หนึ่ง สัญชาติไทย สอง ศึกษาหรือได้รับคำตอบรับให้เข้าศึกษาอยู่ในสถานศึกษาที่ร่วมดำเนินงานกับกองทุนสาม เป็นผู้ขอกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาในการเข้าศึกษาในสถานศึกษาเพียงแห่งเดียวในคราวภาคการศึกษาเดียวกัน สี่ เป็นผู้ที่มีผลการเรียนดีหรือผ่านการวัดผลการประเมินของสถานศึกษา ห้า มีความประพฤติดีไม่ฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับของสถานศึกษานั้นๆร้ายแรง หรือไม่เป็นผู้ที่มีพฤติกรรมเสื่อมเสีย เช่น หมกมุ่นในการพนันเสพยาเสพติดให้โทษ ดื่มสุรา เป็นอาจิน หรือเที่ยวเตร็ดเตร่ในสถานบันเทิงเริงรมย์เป็นอาจินเป็นต้น ลักษณะต้องห้ามดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีในสาขาใดสาขาหนึ่งมาก่อน เว้นแต่จะได้รับกำหนดเป็นอย่างอื่นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับการให้กู้เงินยืมเพื่อการศึกษาลักษณะหนึ่งลักษณะใด สอง เป็นผู้ปฏิบัติงานและรับเงินเดือนหรือค่าจ้างจากหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนในลักษณะงานเต็มเวลา เว้นแต่จะได้กำหนดเป็นอย่างอื่นหรือคุณสมบัติเฉพาะสำหรับการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาลักษณะหนึ่งลักษณะใด สาม เป็นบุคคลล้มละลาย สี่ เป็นหรือเคยเป็นผู้ได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สิ้นสุดให้จำคุก เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษ ห้า เป็นหรือเคยเป็นผู้ที่ผิดนัดชำระหนี้กับกองทุน เว้นแต่ชำระหนี้ดังกล่าวได้ครบถ้วนแล้ว ทั้งนี้ต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ต่อครอบครัวไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี สรุปเคสของน้องโวลต์สามารถกู้เงินกยศ.เพื่อเรียนต่อหมอได้หรือไม่ จากคุณสมบัติเบื้องต้นสามารถกู้กยศ.ได้ หากรายได้ครอบครัวไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี หรือหากรายได้ต่อปีเกินจำนวนดังกล่าวก็ยังกู้ได้อยู่ดี เพราะเป็นการกู้เพื่อศึกษาในสาขาวิชาที่มีความต้องการเป็นหลัก แต่จะไม่ได้ในส่วนของเงินกู้ค่าครองชีพ ส่วนกรณีเกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องทุนการเรียน ก็ยังสามารถแจ้งกับทางมหาวิทยาลัยนะครับ เพื่อให้ขอรับการช่วยเหลือได้เช่นเดียวกัน